สวัสดีครับ วันนี้วันพุธนะครับ ตามที่นัดแนะกันไว้จันทร์พุธศุกร์ ก็เจอกับลุงวานิชนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube ด้วย สามารถจะติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ในช่วง วันเวลาที่กำหนด ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การ Live สดนะครับ ตอนนี้ลุงวานิชกำลังนั่งสนทนากับท่านทั้งหลายอยู่ที่ แสงแดดฟาร์ม นะครับตำบลตากแดด อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อน แฟนคลับแฟนเพจญาติสนิทมิตรสหายนะที่อยู่ทั่วประเทศ ช่วงนี้ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ให้ท่านทั้งหลายได้มาติดตามได้มาพูดคุยกัน ไม่ว่าจะอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกหรือแม้แต่ทางภาคใต้เอง เป็นช่องทางการสื่อสารนะครับ จะได้พูดคุยกัน <laughs> ถึงวิถีชีวิต จะได้พูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ถือว่า เหมือนกับเป็นเจ้าบ้านเนาะก็ขอเชิญชวนนะครับส่งสัญญาณ ถึงบุคคลอื่นนะอาจจะหมายถึงเพื่อน หมายถึงญาติ หมายถึงคนที่เคยทำกิจกรรมรู้จักมักคุ้นอยู่แล้ว ถึงวันเวลานี้ ลุงวานิชขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญชวน แม้ว่า ในช่องทาง Facebook อาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็น แต่ถ้าหากว่า ท่านตั้งใจนะครับก็เข้ามาได้อาจจะพิมพ์โดยตรงนะครับพิมพ์โดยตรง ค้นหาลุงวานิชอาหารตากแห้งจังหวัดชุมพร ท่านก็สามารถจะเข้ามาได้ วันนี้ก็เข้ามา หลายคนเลยเหมือนกันนะครับ ใครเข้ามาบ้างลุงวานิชอยากจะเห็นหน้าค่าตาแสดงตัวนิดนึง วันนี้ ก็ไปขาย ผัก <laughs> ที่หน้าธนาคารเพื่อการเกษตรหรือหน้าธกส.ไปสองรอบเลยนะครับ ว่าการขายผัก ก็มีผักหลายชนิดเน้นผักพื้นเมือง ความจริงผักพื้นเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายต่อหลายคนมองข้ามมา หลายแห่งนะครับมุ่งเน้นที่จะซื้อ ผักที่ปลูกกันเป็นการค้าหรือผักทางเศรษฐกิจมากเกินไป แต่ความจริงการที่เราปลูกผัก เป็นการค้าหรือผักเศรษฐกิจก็คือการที่เราปลูกมากๆเมื่อเราปลูกมากๆเราปลูก มาจำหน่าย ลูกค้าก็ซื้อไปบริโภค คน รู้จักกินเพราะมันอร่อยมีสารอาหาร สิ่งมีชีวิตอื่นก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีปริมาณมากพอเนี่ยมันก็สอนลูกสอนหลานให้รู้จักกิน <laughs> โรคแมลงซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต ต้องมีกิจกรรม ต้องใช้พลังงาน ต้องแพร่พันธุ์ต้องดำรงเผ่าพันธุ์เหมือนกับคน การที่เราปลูกพืชหลายๆชนิดในพื้นที่เดียวกันซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันก็มีปัญหามากเหมือนกันต้องระมัดระวัง รู้นักวิชาการก็ดีนะครับหรือคนที่ปลูกผักเป็นมืออาชีพพยายามที่จะหาเทคนิคเข้ามาใส่ แต่ปัญหามันในธรรมชาติเนี่ยมันเป็นปัญหาธรรมชาติจริงๆเนาะ การที่เราปลูกพืชมากๆชนิดเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันจะทำให้เกิดโรคแมลงศัตรูพืชระบาด ทำยังไงหลายต่อหลายคนนะครับก็ไป ใช้สารกำจัด ใช้ยาฉีดสารเคมีกำจัด ศัตรูพืชทั้งหลายเหล่านั้นผลตกค้างอยู่ที่ไหนก็อยู่ในพืช นะก็อยู่ในพืชนะครับไปไหน <laughs> ถ้าเราไม่ระมัดระวังก็มาถึงเรา โดยเฉพาะหลายคนเวลา ไปหาเลือกซื้อหาอาหารหา พืชโดยเฉพาะพืชผักเหล่านี้นะครับ ต้องไปสวย <laughs> อย่ามีตำหนิ ถ้ามีขี้ร่องรอย ของแมลงอะไรเนี่ยไม่เอา อันนั้นก็ โอกาสที่จะเกิดสารปนเปื้อนเข้ามาอยู่ใน พืชเนี่ยเยอะ นะครับ แต่การที่ปลูกพืชในเกษตรผสมผสานโดยเฉพาะเราเน้นผักพื้นเมือง ผักพื้นเมืองนั้นบางที เราปลูกไม่มากเกินไปเราปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกัน นะครับปลูกพืชหลายๆชนิด ก็ช่วยกันป้องกันการระบาดของโรคแมลงลงไปได้เป็นไปไม่ได้เนาะ ที่แมลงชนิดหนึ่งเนี่ย สามารถจะกินพืชได้ทุกอย่างแม้แต่คนเรานะครับถือว่า <laughs> เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินได้หลากหลายแต่เราก็ไม่ใช่กินไม่ใช่ชอบอาหารทั้งหมดนะครับไม่ชอบอาหารทั้งหมด ทีนี้ ในแปลงของลุงเองเนี่ย ก็เน้น พืชพื้นเมืองที่ปลูกง่าย ปลูกหลายๆชนิดก็จะได้ลดการระบาดของโรคแมลง เนื่องจากเน้นความอินทรีย์ด้วยแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยโอกาสเสี่ยงเรื่องนี้ น้อยลง <laughs> น้อยลงนะครับ แล้ว การที่เราปลูกพืชหลายชนิดเนี่ยอย่าลืมนะครับ นอกจาก พืช เน้นพืชเนาะจริงพืชสัตว์ประมงก็เหมือนกันแหละนะครับ เราเน้นว่า ปลูกพืชเนี่ยปลูกพืชมาเป็นอาหาร นะครับปลูกพืชมาเป็นอาหาร อาหาร ก็เป็นพืชที่มีคือยังไงอ่ะมันเป็นสารอาหารที่จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะพอพูดถึงสารอาหารเราจะพูดถึงอะไรครับ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันเกลือแร่วิตามิน มันอาจจะแยกย่อยนะครับอาจจะแยกย่อยชนิดของโปรตีนชนิดของคาร์โบไฮเดรตชนิดของไขมัน <laughs> ชนิดของวิตามินเกลือแร่ แต่ สารอาหารเหล่านั้นที่เราจัดมาเป็นอาหารหรือสารอาหารเวลากินเข้าไปมีประโยชน์ต่อร่างกาย ถ้าขาดมันจะแสดงอาการ เฉพาะ ถ้าขาดแคลเซียมอาจจะกระดูกพรุนขาดวิตามินเอมีปัญหาเรื่องสายตาอย่างนี้ ขาดโปรตีนภูมิคุ้มกันลดลงเนื้อหนังมังสาก็เหี่ยวเลือดไม่สมบูรณ์ อะไรต่างๆเหล่า นี้ถ้าหลังเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนครับมันเป็นอาหารแต่ทีนี้ มันมีสารอีกกลุ่มหนึ่งนี่เขาเรียกว่าสารพฤกษเคมี พูดถึงสีถึงกลิ่นถึงรส แน่นอนครับมันมีประโยชน์ต่อร่างกายบางคนเรียกว่าเป็นสาร ที่ทำให้เป็นสารอายุวัฒนะทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ ชีวิตยืนยาว กินเข้าไปดีครับแต่ถ้าขาดอาจจะไม่แสดงอาการเฉพาะออกมา ที่แต่มันจะปรากฏในสีที่แตกต่างกันกลิ่นที่แตกต่างกันรสที่แตกต่างกัน ทำไมลุงวณิชพูดเรื่องนี้นะครับ ก็ นำไปสู่การปลูกพืชที่หลากหลาย การปลูกพืช หลายๆชนิดนะครับ มันจะมีความแตกต่างทั้งเรื่องสีกลิ่นรสและจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ดีไหมครับ ยิ่งมาปลูกรวมๆกันเนี่ยก็สามารถจะลดการระบาดของโรคมะเร็งลงไปได้ วันนี้ลุงวณิชก็เอาผลผลิต <laughs> จากสวนนะครับก็ไป ขายให้กับ ผู้บริโภคซึ่งตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำเยอะ นะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งเป็นก้านตรงเป็น หมุยเป็นสัง นะครับ เป็นมะตูมแขก หรือแม้แต่มะม่วงยอดมะม่วงหิมพานต์ อย่างเนี้ย เอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างละ2 มัด 3 มัด มัดละ10 บาท 10 บาท ได้ 50-60 มัดก็600นะสนุกสนานนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์เสริมที่เราผลิตเองนอกเหนือจาก พวกสัตว์พวกประมงพวกพืชแล้วก็มีเรื่องของ ขนมจีบ ซาลาเปา บะจ่างเนอะโดยเฉพาะบะจ่างเนี่ยลุงวณิชจะเขียนป้ายติดไว้ที่รถหรือว่าลุงวณิชบะจ่างโบราณนะเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์นะครับหลายคนก็ยังไม่รู้จักรับประทานแต่หลายคน ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แต่หลายคนกำลังฝึกอยู่นะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของ รายได้มันก็โอเคนะครับ ก็สร้างความตื่นเต้นเหมือนกันที่จะไปพบปะผู้คน <laughs> ใครจะเรียนแบบลุงวณิชนะครับก็เชิญชวนเนาะ สนุกนะครับทำสนุกโอเคครับ โดยเฉพาะวันนี้ ในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของสุขภาพ ก็เน้นย้ำว่า ร้านของลุงวณิชนะครับ ลุงวณิชอาหารตากแห้งจังหวัดชุมพรนั้น เป็นร้านในแนวช้อปปิ้งออนไลน์ เนาะเปิดอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ถ้าใคร เข้ามาทัน มีจังหวะ มีเวลาโอกาสเหมาะสมเข้ามาฟังลุงวณิชโดยตรงในช่วงเวลา ดังกล่าวในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ก็ดีมากนะครับแต่ถ้าเข้ามาไม่ทันก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็เข้ามาได้นะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในร้านก็เข้ามาเลือกดูเลือกหาได้เนาะยังมีอยู่ครับยังมีอยู่หรือถ้าในร้านไม่มีแต่เราประสงค์ที่จะ ได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือ อยากซื้อให้ไปช่วยหาให้ ก็ยินดีนะครับก็ยินดี ในช่วงนี้ที่มีอยู่ในร้านไม่ขาดก็มีปลาหมึกกระตอย ปลาหมึกกระตอย ปลาหมึกจากเรือใหญ่อวนดำน้ำลึก นะครับแต่สำหรับปลาหมึกกระตอยจากเรือใดคืนเดียวเนี่ยบางช่วงก็อาจจะขาดหายไปบ้างนะครับเพราะเป็นปลาหมึกชายฝั่ง แต่ปลาหมึกที่ใช้เรือใหญ่ใช้อวนขนาดใหญ่แล้วไปหาลึกๆเนี่ย ช่วงนี้ยังมีอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะปลาหมึกตัวเล็กๆปลาหมึกที่มีความยาวประมาณ7 เซนติเมตร ปลาหมึกที่ทำความสะอาดแล้วเอาไปตาก ถ้าตากทันทีไม่เจาะลูกตานั้นนะก็เป็นปลาหมึกกระตอยไม่เขาเรียกว่าไม่เจาะลูกตา ครึ่งกิโลเนี่ย290ครับ แต่ถ้าในขณะที่ล้างทำความสะอาด เจาะลูกตาคว้านขี้ไส้ไล่สารหมึกอะไรออกไปเรียบร้อยแล้วก็พาไปตาก ดูแล้วนะครับมันจะเหมือนกับมีคุณภาพมากขึ้นแต่ราคาก็ขยับ เนื่องจากจะต้อง ใช้แรงงานค่าใช้จ่ายและเวลาเพิ่มขึ้น ครึ่งกิโล390ครับ390แล้วที่มีไม่ขาดอยู่แล้วลุงวณิชนะครับเห็นว่ามันมีความสำคัญ อร่อย มีสารอาหารสมบูรณ์ เป็นปรุงแต่งมาแล้วระดับหนึ่งปรุงรสก็คือเรื่องของปลาหวานครับ ปลาหวานเชิญชวนนะครับปลาหวานก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ตลอดในร้านลุงวณิชอาหารตากแห้งจังหวัดชุมพรเนี่ย ลุงอยากแนะนำว่า เก็บไว้ ในตู้เสบียง นะครับ เก็บไว้ ในตู้เย็น เก็บไว้ในห้องฟรีซในตู้เย็น <laughs> ถึงเวลา ต้องการบริโภคก็จะสามารถจะเรียก หาได้ทันที ปลาหวานเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์อาหารทะเลที่ปรุงรสตกแต่งรสมาระดับหนึ่งแล้ว นะครับโดยเฉพาะปลาหวานในถุงนี้นะเป้าหมายก่อนเลย หนักครึ่งกิโลครับ หนักครึ่งกิโลเป็น ปลาหวานเป็น ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปราคาส่งฟรี หรือรวมส่งแล้วแค่290แค่นั้นเอง ท่านอยู่ที่ไหนในประเทศไทยจังหวัดไหนภาคไหนวันนี้สั่งพรุ่งนี้เราก็ส่ง <laughs> นี่ทีมงานของลุงวันนี้ก็จะดำเนินการส่งได้ทันที และถ้าขาดลงเนื่องจากไม่ไกลจากแหล่งผลิตมีพันธมิตรทางการค้า ห่างจากที่ลุงกำลัง Live อยู่เนี่ยประมาณแค่ 10-15 กิโลนี่ แป๊บเดียวนะครับเราก็ไปเอามาได้ทันที นะก็เชิญชวนนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจอยากจะพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า ปลาที่ลุงกำลังถืออยู่นี้ถือว่าเป็นปลาที่มีคุณภาพ ที่บอกว่ามีคุณภาพนั้นนะครับ อาจจะแยกย่อยนะก็คือ ปลาหวานนี้ทำจาก ปลาทะเลตัวเล็กๆที่เรียกว่า ปลาหลังเขียวครับ ปลาหลังเขียวที่อาศัยอยู่ในน่านน้ำชุมพรในเขตทะเลน้ำตื้นในเขตที่ มีความสมบูรณ์โดยเฉพาะห่วงโซ่อาหารที่มีความสมบูรณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชน้ำไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย ห่วงโซ่อาหารก็คือ การถ่ายทอดพลังงานโดยการกินกันเป็นทอดๆเริ่มตั้งแต่โปรดิวเซอร์เริ่มตั้งแต่พืชสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กอะไรทำนองนี้ แต่แหล่งนี้นะครับมีสัตว์สมบูรณ์ แน่นอนครับ ด้วยระบบนิเวศ <laughs> มันก็อาจจะพึ่งพิงอาจจะทำลายอาจจะเป็นเหยื่อ กันบ้างนะก็ว่ากันไปตามธรรมชาติแต่ปลาที่จับได้ในเขตนี้ถือว่าเป็นปลาที่สมบูรณ์ครับ โดยเฉพาะชาวประมงรายนี้ เขามีเรือ ประมงของเขาเอง แล้วได้ปลามาแล้วโดยเฉพาะปลาหลังเขียว เป็นปลาตัวเล็กๆที่อยู่กันเป็นหมู่ใหญ่ๆในเขตทะเลน้ำตื้นเนี่ย ปลาหลังเขียวเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนื้อจะอร่อยครับ หลายต่อหลายคนยังบริโภคเป็นปลาดิบเลยหลังจากทำความสะอาดอย่างดีมาจิ้มจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยครับเหมือนอาหารญี่ปุ่นเลย มานั้นญี่ปุ่นเลย ในกรณีที่มาทำปลา หวาน ชาวประมงรายนี้นะครับก็มีทักษะ มายาวนานทีเดียว คือทำปลาหวานส่งตลาดมาถึง 28 ปีเขาใช้เทคนิคธรรมชาติล้วนๆไม่ได้ใช้สารกันบูดไม่ใช้สารเคมีเข้ามาถนอมอาหาร นะครับหรือเข้ามาปรุงแต่งรสที่จะก่อให้เกิดปัญหาทางสุขภาพ ตามที่ลุง วานิชนะครับลงไปติดตามนะ จนตัดสินใจเป็นพันธมิตรทางการค้ากันเนี่ยเห็นว่า กระบวนการ ในการ ทำปลาหวานเนี่ย สุดยอดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ได้ปลาสดๆได้ปลาสดๆแล้วก็มาขูดเกล็ดล้างเมือกแยกเนื้อออกจากก้างเอาเนื้อเนี่ยก็ไป ผ่านเครื่องปรุงแต่เนื่องจากเป็นปลาหวานแน่นอนครับเครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีรสหวานน้ำตาลนำก็เท่ากับเสริมคาร์โบไฮเดรตลงไปในเนื้อปลาด้วย เพราะปลาเนี่ยปกติแล้วนะครับจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโปรตีนไขมันสารแร่ธาตุจากทะเลแต่คาร์โบไฮเดรต น้อยหน่อยแต่สำหรับปลาหวาน ถือว่า ความหวานนี่คือสารอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกันแล้วกันนะครับ ทีนี้เมื่อผ่านเครื่องปรุงในเครื่องปรุงนั้นเนี่ยนอกเหนือจาก น้ำตาลนำมีเกลือมีสมุนไพรปรุงรสตกแต่งแบบธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ เวลา พาไปชุบหรือไปผ่านเครื่องปรุงเครื่องทนน้ำเครื่องปรุงหรือเครื่องถนอมอาหารก็แล้วแต่จะเรียกเพราะมันมีบทบาทมีหน้าที่ทั้งสองอย่างนั่นแหละ เมื่อเอาขึ้นมาเนี่ยก็จะโรยทับด้วย งาขาวอีกครั้งหนึ่ง งาขาวนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากพืชไร่ชนิดหนึ่งนะครับเม็ดเล็กๆโปรตีนสูง น้ำมันเยอะ ถ้ามีสีดำก็เรียกว่างาดำมีสีขาวก็เรียกว่างาขาวแต่นี่ใช้งาขาวมาโรยหน้า จากนั้นก็พาไปตากให้แห้งสนิทบนลานตาก ให้แห้งสนิทนะครับเพราะสามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้นาน เมื่อแห้งสนิทแล้วลุงวันนี้ก็เอามาชั่งครึ่งกิโลซีลด้วยระบบสุญญากาศเป็นอย่างดีครับแล้วเก็บไว้ในห้องฟรีซ ท่านสามารถที่จะ นำไปผ่านความร้อนไปเล็กน้อยก็บริโภคได้เลยแต่ระวังหน่อยนะครับไม่ว่าจะทอดไม่ว่าจะอบไม่ว่าจะย่างเนื่องจากว่าปลาหวานเนี่ยมันมีองค์ประกอบของน้ำตาลในกระบวนการถนอมอาหารหรือแปรรูปเนี่ย ก็อย่าใช้ อุณหภูมิสูงเกินเดี๋ยวจะทำให้ไหม้เกรียมได้ง่าย จะไม่อร่อย <laughs> นะครับ ปลาหวานนี้ ก็สามารถจะนำไป ทอดไปย่างไปอบ กินแกล้ม <laughs> กับสิ่งที่ท่านอยากกิน หรือ อาจจะพาไป ประกอบการ ยำใส่มะม่วงอะไรไปก็อร่อยนะครับ หรือเอาไปกินกับข้าวต้มข้าว เหนียวข้าว สุกร้อนๆแล้วก็มีผักเคียงอื่นๆเข้ามาประกอบก็ดีครับ มีมะเขือเทศมีแตงกวามีพริกสดมีหอมก็ยิ่งดีนะมีมะนาวก็ยิ่งดีเข้ามาเสริมเติมให้รสชาติอร่อยแล้วก็มีอาหารเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยพื้นความเป็นปลาหวานนี่ก็ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์หลักนะที่ควรจะมีในตู้ แค่ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลราคาเพียง290เท่านั้นเอง ยืนยันนะครับ สั่งเมื่อไรก็สั่งได้ทันทีเนาะ ก็ขอบคุณมากนะครับหลายคนที่กำลังติดตามอยู่โอเค ก็พูดกันทุกคืนแหละนะตัวแทนนะครับเด็ดๆจากท้องทะเล อันนี้ก็หาได้ง่ายไปเอาได้ง่ายวางใจได้ที่ร้านไม่ขาด ปลาอินทรีครับ ปลาอินทรีแต่ถ้าใครต้องการเน้นซื้อปลาอินทรีทั้งตัวก็บอกมาก่อนเลยก็ได้เนาะ แต่ลุงวันนี้จะไม่ค่อยสต็อกเท่าไหร่ แต่จะไปเอามาได้ทันที แต่ว่าเวลาได้เป็นตัวมาแล้วนี่ก็จะมาหั่นใส่ถุงอย่างนี้ มาหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับซีลด้วยระบบสุญญากาศอย่างดีนี้ครึ่งกิโลเหมือนกันราคาเพียง390ราคาเท่ากับปลาหมึกกระตอยที่เจาะลูกกระตา ปลาหมึกกระตอยเรือใหญ่อวนดำน้ำลึกอะเนาะนะครับ สวยมากเลยดูนะครับ สีชมพูเรื่อๆเห็นก้างใหญ่ๆใช่ไหม นี่ก็คือเป็นปลาอินทรีครับ ปลาอินทรีก็เป็นปลาที่มีชื่อมีเสียง เป็นเจ้าแห่งทะเลเจ้าแห่งความอร่อย นะครับ ปลาอินทรีดูนะถุงขนาดนี้เนี่ย ราคาเพียง390ท่านสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะไปต้มกะทิมันๆกับยอดมะขามไปหลนปลาอินทรีต้มกะทิมันๆกับ ผักชนิดหนึ่งยอดผักส้มปอยพาไปผัดผักไม่ว่าจะผักคะน้าหรือผักรวมมิตรปลาอินทรี ผัดผักรวมมิตรก็อร่อยครับหรือพาไปยำ ปรุงน้ำยำตามชอบ แล้วก็พาอินทรีไปยำ มากินกับข้าวต้มร้อนๆข้าวสุกสวยข้าวเหนียวมื้อไหนก็อร่อยครับ มื้อไหนก็อร่อยนี่ก็ จุดเด่นของปลาอินทรี ถามว่า ปลาอินทรีเนี่ย มันพิเศษตรงไหน ก็เขาจะบอกเพื่อความมั่นใจในการตัดสินใจนะครับปลาอินทรีที่ลุงวานิชกำลังจับอยู่นี้เป็นปลาอินทรีที่จับได้จากน่านน้ำชุมพรซึ่งอยู่ฝั่งอ่าวไทยนี่แหละเป็นน่านน้ำที่มีความสมบูรณ์ก็ทำให้ปลาอินทรีสมบูรณ์ ปลาอินทรีในธรรมชาติชอบกินสัตว์เป็นโดยเฉพาะปลาทูเป็นอาหารอนุชาของปลาอินทรี นะปลาอินทรีนี้ก็ถือว่า จับในน่านน้ำชุมพรที่เป็นเขต เป็นอ่าวเป็นทะเลน้ำตื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์จึงให้ ปลาสมบูรณ์ไปด้วย ปลาอินทรีเป็นเจ้าทะเลเจ้าแห่งความอร่อยมีรสชาติเฉพาะ นะครับรสชาติเฉพาะที่แตกต่างจากสัตว์อื่น ปลาอินทรีถือว่ามีสารอาหาร ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะ โปรตีนไขมันที่เป็นพวกโอเมก้า 4หรือพวกไม่อิ่มตัวสูง ที่ช่วยในการลดความเสี่ยงเรื่องโรคหลอดเลือดและหัวใจและมีธาตุอาหารจากทะเล ปลาอินทรีเป็นปลาที่มีเนื้อมากก้างน้อยง่ายต่อการบริโภค บางคนรู้ว่าสัตว์น้ำเนี่ยมันจะย่อยง่ายกว่าสัตว์บก แต่โดยเฉพาะปลาถ้ามีก้างในเนื้อนู่นนี่นั่นถึงไม่อร่อยแต่มีปัญหาในเรื่องของก้างตามเหงือกตามคอแทงลิ้นก็ไม่อยากรับประทานก็ให้เสียโอกาสไป นะปลาอินทรีเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้เยอะ <laughs> นะครับปลาอินทรีใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลย ตั้งแต่สดๆใหม่ๆจะบริโภคเป็นปลาอินทรีดิบกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดแซ่บๆก็ทำได้พาไปย่างพาไปเผาพาไปทำบาร์บีคิวพาไปต้มยำทำแกงใดๆทำได้ครับหรือไม่จะเอาปลาอินทรีมาแปรรูปเป็นปลาอินทรีแดดเดียวหรือแม้แต่ปลาอินทรีเค็มทำได้ครับ โดยเฉพาะถุงนี้เป็นปลาอินทรีเค็ม ปลาอินทรีเค็มที่เขาได้ปลาสดๆมาแช่ในน้ำเกลือที่เป็นสูตรเฉพาะนะครับ สารละลายเกลือที่เป็นสูตรเฉพาะ ในพาไปตากนะจนแห้ง ในมุ้งตากแต่ถ้าฝนฟ้าไม่อำนวยเขาก็มีห้องอบช่วยรักษาคุณภาพไม่ให้กลิ่นมีผิดเพี้ยนไป นะครับ เพราะฉะนั้น ปลาอินทรีถือว่า เจ้าแห่งทะเลเจ้าแห่งทะเลเจ้าแห่งความอร่อยผ่านกระบวนการ ถนอมอาหารที่ดีนะครับมีคุณภาพ จึงได้ปลาอินทรีอย่างนี้ ราคาเพียง390แค่นั้นเองนะครับวันนี้ตั้งใจเลยนะมีโอกาสเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์ในร้านลุงวานิช ลุงวานิชอาหารตากแห้งจังหวัดชุมพร มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ที่เป็นทางเลือกนะครับ ลุงก็ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางที่เข้าไปค้นหาติดตามศึกษาผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพกระบวนการผลิตที่ไว้วางใจได้ส่ง ถึงท่านทุกคนทั่วประเทศ ยินดีนะครับ ทุกวันจันทร์พุธและก็ศุกร์เจอกับลุงวานิช สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับ เพื่อนฝูง แฟนคลับแฟนเพจของลุงที่ไม่ทอดทิ้งกัน <laughs> ติดตามให้กำลังใจ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน กดไลค์ช่วยกัน ส่งหัวใจรัวๆคอมเมนต์ข้อความที่ดีมีประโยชน์ทั้งในแง่ กำลังใจ แล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆนะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขนะ ประสบความสำเร็จนะครับในการดำเนินชีวิตคิดอะไรก็ได้ ตามที่ปรารถนา คิดอะไรที่ได้ตามปรารถนาทุกอย่างเวลาหลับก็ให้หลับลึก <laughs> เวลาหลับกินน้ำดีแต่อย่ากินเยอะเดี๋ยวก็ออกไปฉี่ออกไปปัสสาวะเนี่ยทำให้ขัดจังหวะ <laughs> ในการหลับอีกนะครับการหลับลึกปิดไฟให้มิด ร่างกายจะได้ ซ่อมแซมตัวเองได้ดีในสภาพที่มืดๆอย่าเปิดไฟสว่างไสว เนาะในการนอนนะครับสำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ วันนี้ ทีมงานเข้ามาเยอะ โอเคนะ ดีรัดกุม <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวมันก็มา นี่นะเดี๋ยวก็มารับ